สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชูใจออนทัวร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ชูใจออนทัวร์จะพาพี่น้องมาทำบุญกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดรัตนเนตรารามนะคะ คือวัดนี้นะคะทางวัดได้นำเปลือกหอยนานาชนิดนะคะ มาตกแต่งประดับประดาพระวิหารนะคะ คือทำได้อย่างสวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาซื้อดอกไม้ธูปเทียนกันก่อนนะคะ ดอกไม้ธูปเทียนนี้แล้วแต่เราศรัทธาในการทำบุญนะคะ ไปกันค่ะ เราเข้าไปชมความงดงามข้างในกันนะคะว่า เปลือกหอยนานาชนิด จะสวยงามขนาดไหนนะคะ วัดรัตนเนตรารามหรือว่าวัดล้านหอยนะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอนาดีของจังหวัดปราจีนบุรี วัดนี้คือทางวัดได้นำเปลือกหอยนานาชนิดมาตกแต่งประดับประดา พระวิหารรอบนอกพระวิหารและพระพุทธรูปปางต่างๆ ได้อย่างสวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปพาไปชมความงดงามข้างในพระวิหารกันค่ะ เข้ามาแล้วนะคะท่านผู้ชมสวยนะคะงดงามมากๆ อันซีนนะคะดูเป็นเอกลักษณ์ของทางวัดนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ในการนำเปลือกหอยมาตกแต่งได้อย่างสวยงามมากๆ ข้างบนฝ้าเพดานข้างบนนะคะ อันซีนอย่างหนึ่งเลยนะคะ อันนี้รอบๆในพระวิหารนะคะ เปลือกหอยนานาชนิดนะคะ เอามาตกแต่งเป็นดอกไม้ได้อย่างสวยงามนะคะ มาเที่ยวกันได้นะคะ มาทำบุญ เดินทางมาเส้นถนนสาย สามศูนย์สี่ กบินทร์บุรีโคราช แยกเข้ามาประมาณ แปดถึงเก้า กิโลก็จะถึงวัดนะคะ งดงามนะคะ งดงามมากๆ เป็นรูปดอกไม้ต่างๆนะคะ จากเปลือกหอยนานาชนิด นี่ก็จะเป็นรอบนอกนะคะ รอบนอกพระวิหาร ในพระวิหารอีกหลังหนึ่งนะคะ สวยนะคะ งดงามมากๆ เราเข้ามาทำบุญในวัดแห่งนี้นะคะ เรามากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ถ้าเราทำผิดพลาดประการใด ขออภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดแห่งนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ชูใจออนทัวร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาชมอีกนะคะ ว่าชูใจออนทัวร์จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ